ทำที่ให้เขานอนตอนแรกจะทำคอนโดนะ นี่ จะจะทำยาวไปถึงนู่นเลย เนี่ย เนี่ย เนี่ยทำให้เขานอนเนี่ย เนี่ย นู่นเลยถึงข้างในนู่นนู่นข้างในน่ะ ข้างในลึกนู่น ข้างบนนู่นน่ะ นั่นแหละ เขาก็จะแบ่งกันนอน ใต้รถเข็นนี่บ้าง ข้างในนู่นบ้างโต๊ะนู่น นี่ก็ทำให้เขานอนหมดให้เขาเลือกนอนเอาเนี่ย ตรงนี้ก็ให้เขามี นี่ที่หลับที่นอนให้เขา แล้วก็ทำอย่างนี้ให้ไม่มีกรง ก็จะให้เขานอนแบบนี้ จะให้เขาเลือกเอา ว่าเขาจะนอนตรงไหน <laughs> นี่แหละแม่เอ้ยเนี่ย คงนอนพลอยหรอก อยู่ข้างนอกกี่ตัวนะสิบกว่าตัว นอนเยอะมีที่นอนเยอะอยู่แม่ อ่า ก็แต่ว่าเวลาเขาตื่นนี่เด็กเนี่ยนอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็ตีกันตัวเนี่ย เนี่ย อืม เนี่ย เดี๋ยวก็ตีกันเนี่ย พวกพ่อพวกพ่อพอประมาณสามทุ่มเราขึ้นบ้านนะ ขึ้นบ้านนอนนะได้ยินเสียงแล้วนะ ตีหนึ่งตีสองด้วย พ่อเขาก็วิ่งลงมาดูใหญ่เลย อืม ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอกแม่เอ้ยมาคอยจะห้ามแต่ลูกข้างในบ้านก็พอๆกันน่ะ ตีกันทุกวัน อืม เนี่ย เออก็ ขอบพระคุณหลายๆเด้อปารัดเนาะ แล้วก็ สงสัยโทรศัพท์ใช้ได้นะยาวแล้วมั้งเนี่ยไม่ดับปกติจะดับไปแล้วเนี่ย ถ่ายคลิปก็ยังดับเลยแม่เลย แสดงว่าคืนที่คงที่แล้วมั้งเนี่ยนั่นตีกันอีกแล้วเห็นไหม <laughs> เป็นไงใบเงิน โอ้ยเมื่อก่อนนี่สีนี่ ขนเขาเนี่ยนวลนะ แมวเปลี่ยนสียิ่งแก่ยิ่งขนยิ่ง ดำยิ่งค้ำเข้ามานะ อย่า เอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณจ้าป้ารัตเป็นกำลังใจเหมือนกันเด้อจ้ะเดี๋ยวเข้าไปหาเนาะเดี๋ยวเข้าไปดู เยี่ยมเยียน โทรศัพท์คงคืนชีพแล้วมั้งเนี่ยดีแล้วแหละ เพราะว่าไลฟ์ได้นานขนาดนี้แล้ว เมื่อก่อนในไลฟ์ไม่ถึงสิบนาทีแล้วแม่เอ้ยดับวันนั้นอะ วันนั้นไลฟ์ได้เท่าไหร่แล้วสิบสองนาทีดับดับเฉยเลย ก็ตั้งแต่นู่นมาก็เลยไม่ได้ไลฟ์ต่อเลยไม่ได้ไลฟ์เลยกลัวเขาจะพังไป ก็เลยพักไว้ก่อนอันนี้เริ่มมาไลฟ์ได้แล้ว แล้วเมื่อวานก่อนก็ก็ ถ่ายคลิปถ่ายไม่ได้ละดับก็เลยเลิกถ่ายหยุดก่อนหยุดไว้ก่อน แต่ถ่ายคลิปสั้นถ่ายได้ก็ไม่กล้าถ่ายเยอะ ถ่ายวันละคลิปสองคลิป ขอบคุณป้ารัตเด้อจ้ะขอบคุณ อ่า ช่องป้ารัตทาสแมวจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี คนพนมไพรเด้อจ้ะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่เขามาให้กำลังใจนะจ้ะขอบคุณขอบพระคุณหลายๆที่บ่ลืมปอรักแมว channel นะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณ อันนี้ช่องพ่อเค้นได้เลย ช่องของคุณพ่อเคนเนาะที่ขับรถก็ขอให้คุณพ่อปังๆเด้อจ้ะ ปังๆเฮงๆปังๆนะพ่อเด้อ ติดตามเบิ่งเพิ่นอยู่เรื่อยแหละบางวันก็ได้เม้นบางวันก็ไม่ได้เม้นเนาะจ้ะพี่น้อง รออยู่จ้าอย่าลืมแชร์ให้เราหน่อยนะ จะได้มีคนดูเยอะๆจ้าแม่ เดี๋ยวแชร์ให้ เดี๋ยวเข้าไปหา ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะจ๊ะเนาะ ก็ เริ่มไลฟ์ได้แล้วก็จะเข้าไปเยี่ยมเยียนเพื่อนได้เยอะแล้วแหละก็คงจะเยี่ยม บางทีก็ไปฉับๆช่วยๆ หาเพื่อน ขอบพระคุณหลายๆจ้าอันนั้นกินอิ่มแล้วก็ไปหลับไปนอนหมดแล้วนะจ๊ะ ไปหลับไปนอนนะแม่เอ้ยนอนขึ้นไปนอนหมดแล้วเนาะ นอนในตะกงตะกร้าขึ้นนอนแล้ว